วันนี้เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจ ชัยวานิชศิริ ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ นำคณะผู้สนับสนุนการสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบ จังหวัดเชียงใหม่ และภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบเอ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราช เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสนับสนุนการสร้างอาคารดังกล่าว นางสุภาพร การกวินพงศ์ นายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข นำคณะกรรมการสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขันประจวบเหมาะ ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย นำนางรำไพการธนวัฒน์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสนับสนุนการพัฒนาศูนย์มะเร็งแบบบูรณาการ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวสิริพรชัยสุด นายกสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ นำคณะกรรมการบริหารสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเงินจากการร่วมสมทบของคณะกรรมการบริหารและสมาชิกสมาคม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวอัชราวิเศษวระ นายกสโมสรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทย ปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสี่ นำคณะกรรมการสโมสรเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน จากการจัดกิจกรรมจัดหาทุนให้กับองค์กรการกุศล เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายอานัท ลิ้มจิรวัฒนากรรมการผู้จัดการบริษัท อีเวนต์ ไนน์มาร์เก็ตติ้ง จำกัด นำคณะผู้จัดการแข่งขัน และทีมผู้ชนะเลิศการแข่งขัน Thailand World Junior Chef Battle สองพันยี่สิบสี่ ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน จากการจัดการแข่งขัน สมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดาร นายภูมิธรรมเวชยชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นำคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทย ผู้บริหารระดับกรมและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ผู้นำตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดีเลิศระดับระดับจังหวัด ผู้นำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ดีเด่นระดับจังหวัด ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ผู้นำกลุ่มและองค์กรชุมชนแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน ด้วยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย กับสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือรายงานผลการดำเนินงาน กองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์หนังสือสูจิบัตรและหนังสือการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสามนาที เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์พูนพิษอมตยกุล ประธานคณะอนุกรรมการส่งเสริมกิจกรรมดนตรีไทย พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการส่งเสริมกิจกรรมดนตรีไทย ผู้บริหารกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผู้บริหารธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ผู้บริหารโรงเรียนของเยาวชนที่ชนะการประกวดดนตรีไทยระดับมัธยมศึกษา ประลองเพลง ประเลงมโหรี ครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประเภทการบรรเลงขับร้อง วงมโหรี ประเภทบรรเลงเดี่ยว เครื่องดนตรีและขับร้องเพลงไทย และเยาวชนที่ชนะการประกวดเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการจัดการแข่งขัน ในโอกาสนี้ผู้แทนผู้ชนะการประกวดเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรด้วย เวลา สิบสี่นาฬิกาสามนาที เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระสงฆ์เฝ้า และคณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางปราณีวัฒนชัย กรรมการปฏิบัติหน้าที่แทนนายกสมาคม กลุ่มโรงเรียนค่ายพุทธบุตร นำข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการ ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทำหน้าที่วิทยากรพิเศษ และสมาชิกสมาคมกลุ่มโรงเรียนค่ายพุทธบุตรแห่งที่ หนึ่งถึงเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินค่าตอบแทนวิทยากร โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี และจังหวัดลำพูน ในโอกาสนี้ พระปลัดดลสุขคันติพโล และพระไพรวันประพังกโร วิทยากรค่ายพุทธบุตร วัดโพนงาม ตำบลคูยายหมี อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ร่วมเข้าเฝ้าด้วย ศาสตราจารย์ธนเศรษฐ์ ง้าวหิรัญพัฒน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากร นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยศิลปากร และคณะทำงานจัดพิมพ์หนังสือพระราชนิพนธ์ ปราสาทพนมรุ้งและจารึกพบที่ปราสาทพนมรุ้ง เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายหนังสือดังกล่าว ฉบับปกอ่อน สมทบมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโทธำรงรัตน์แก้วการ รองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นำคณะผู้บริหารบริษัทน้ำตาลไทยเอกลักษณ์จำกัด ในนามของเคทิสกรุ๊ป เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบมูลนิธิสายใจไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สำหรับพัฒนาหมู่บ้านสายใจไทย อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย พลเอกจรัญ กุลวณิช นายกสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษา และคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาติ นำคณะกรรมการบริหารสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดงานพ่อตัวอย่างแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสุมิตรเพชรราชพิรัตน์ นายกสมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบรียน นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเงินส่วนหนึ่ง จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟดังกล่าว โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์วิลาสินีพิพิธกุล อดีตผู้อำนวยการองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย นำคณะทำงานผู้จัดทำหนังสือน้ำพริก มรดกรสแห่งเครื่องจิ้ม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือดังกล่าว ฉบับภาษาไทย และฉบับสองภาษาไทยอังกฤษ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จรัสสุวรรณเวลา รองประธานมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอวน นำคณะทำงานขยายผลหลักสูตรโอลิมปิกวิชาการ สอวน ไปสู่โรงเรียน พร้อมด้วยคณาจารย์และผู้เกี่ยวข้อง เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานพร และพระราโชวาทเพื่อความเป็นสิริมงคล ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชโองาสให้นางฮาละยูซุฟ อามัด รอยับ เอกอัครราชทูตแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่